ซึ่งอยู่จากมาจากบริษัท TESEC นะครับ ก็คือว่าอธิบายว่า current ปัจจุบันที่งานที่มีอยู่เนี่ยที่เราทำอยู่แล้วเราสามารถ expand ได้มีอะไรบ้างนะครับ มีอีเวนต์หนึ่งก็คือในงานตอนเดือน June ซึ่งเป็นงานในเรื่องของ Assembly Automation Technologies อันนี้เหมาะมากที่เราจะ expand งานงานหนึ่งที่เราหวังใน industry ของประเทศไทยอย่างมาก ๆ ก็คืองานการจัดเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ แล้วก็ automation สำหรับ System Integrator ของประเทศไทย แล้วก็สำหรับ matching งานของคนที่สนใจทั้งในด้านของของ supply และในด้านของคนที่ต้องการซื้อนะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ย อันนี้เป็นเป็น a dream อันหนึ่งสำหรับ industry ในประเทศไทย ที่อยากจะให้มีงานอย่างนี้อยู่ ผมยกตัวอย่างนะครับ มีบริษัทหนึ่งในประเทศที่เติบโตจากการบินไปดูงานที่แฮนโนเวอร์ที่เยอรมัน เพราะไปเห็นงานเสร็จกลับมาพัฒนางานตัวเอง นะครับ นี่คือบริษัทแม่น้ำถ้ารู้จักนะครับนะตอนนี้ก็เติบโตได้อย่างดีมากนะครับเราจะทำอย่างไรถึงจะนำส่วนนั้นเนี่ยให้กลับมาแล้วให้ เอส เอ็ม อี นะครับให้ บริษัทต่างๆเนี่ยได้มี exposure กับงานตรงนี้ งานนี้ที่เราคิดว่าเหมาะที่สุดแล้วแล้วบังเอิญว่าเขาเคยมา contact TESEC อยู่แล้ว ก็คืองาน ไอ เร็กซ์ นะครับเป็นงานของที่ญี่ปุ่น อันนี้ถ้า bid มาได้เนี่ยผมว่าโฉมหน้า automation ประเทศเปลี่ยน ผมขอยืนยัน นะครับ เปลี่ยนแน่นอน อันนี้อันนี้คือ propose อันแรกที่ที่คิดว่าอยากจะทำแล้วมันเป็นอันที่เราสามารถจัดได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ ทุกปี ทุกปีจะเป็น mechanism ที่ที่สามารถที่จะวนได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันคงต้องมี initial investment นะครับ ซึ่งพี่ ได้ประเมินคร่าวๆไว้ แต่ผมยังไม่ work detail นะครับว่าอาจจะต้องใช้ประมาณถึง ยี่สิบ ล้านบาทในปีแรก ให้ sustain ก่อน จากนั้นเนี่ยในปีถัดไปคงจะเดินหน้าด้วยตัวเองได้นะครับนะฮะ ส่วน อันที่สองที่สำคัญมาก ๆ ต่อประเทศ คือเราจะไม่จะไม่สามารถพัฒนาประเทศได้เลย ถ้าเราไม่สามารถสร้างเทคโนโลยี แล้วก็สร้างบุคลากรสร้าง environment ในประเทศให้มันดีได้ ก็คือเรื่องของการที่จะจัดการแข่งขัน World RoboCup นะครับนะฮะ อันนี้เป็นอีเวนต์ของโลกเหมือนกัน คือถ้าพูดปุ๊บทุกคนจะรู้จัก นะครับ จริงๆเนี่ยทางทางสมาคมกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเคยได้ไป bid World RoboCup มาเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่สามารถจัดได้เพราะเหตุการณ์ในเมืองไทย ก็เลยเลื่อนมาในปีนี้ แต่จะจัดเป็นของเอเชียแปซิฟิกแทนก่อนนะครับแล้วก็จัดในเดือนของเดือน ธันวาคม นะครับซึ่งจะมี participation เนี่ยประมาณ สามพัน คนจากทั่วโลก คือนัก robotics เก่งๆเนี่ยก็จะมานะครับซึ่งคาดว่าทางอาจารย์ทางมหิดลเนี่ยก็ได้พูดคุยกับทาง ที เซ บ้างแล้วนะครับ ซึ่งทางสมาคมเองก็จะร่วมจัดตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะ ส่วนอีเวนต์อื่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Robotic Forums เรื่องของ conference ซึ่งเราก็พยายามจะ move พวกนี้ เข้าไปอยู่ในงานเดียวกันในเดือนมิถุนายน ให้มันเป็น grand event ใหญ่ๆนะครับให้เกิดทั้งบรรยากาศทางด้านเชิงวิชาการ แล้วก็ ในเรื่องของ trade Industrial Trade Fair อย่างแท้จริงนะครับแล้วผมว่าทุกๆประเทศที่เจริญเนี่ยเขามีตรงนี้ครับ ทุกประเทศเลย ถ้าในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยจะมีจะมี exhibition อย่างนี้อยู่ ซึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมว่าถ้าเราเอามาแล้วเนี่ยจะสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์โทษทีครับอุตสาหกรรม automation และ robotics ของประเทศไทยได้ขอบคุณนะครับขอเชิญมา